สวัสดีแฟนบอลทีเด็ดเจ็ดคู่กันอีกครั้งนะครับกลับมาพบกันในวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน วันนี้ฟุตบอลอาจจะน้อยซะหน่อยเพราะถึงช่วงโปรแกรมทีมชาตินะครับแต่ว่าเราก็ยังคัดสรรให้เพื่อนๆได้เหมือนเดิมกันเจ็ดคู่ไปฟังกันได้นะครับผมแต่ว่าอันดับแรกครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับส่วนใครที่ต้องการเข้ามาเป็นครอบครัวเด็กของเราครับแอดไลน์มาได้นะครับที่ แอท เอฟ เอ็ม สามสาม เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเรามีแนวทางมีทัศนะมีของรางวัลมาแจกกันด้วยนะครับ ไปดูกันที่คู่แรกนะครับเป็นเกมอาร์เจนตินาพรีเมราดิวิชั่นครับเกมระหว่างเดปอร์ติโบเรเอสตาทีมอันดับเก้าของตารางครับเปิดบ้านรับการเยือนของเวเลสซาฟิลจ่าฝูงของตารางคู่นี้เตะกันตอนตีสองครับ ผลงานของทั้งสองทีมห้าสุดของเรเอสตาครับพวกเขาชนะหนึ่งนัดเสมอสามนัดแล้วก็แพ้หนึ่งนัดเกมล่าสุดบุกเสมอกับพลาเนเซ่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ขณะที่เวเลสซาฟิลครับห้านัดสุดพวกเขาชนะสองนัดเสมอสามนัดไม่แพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะตริเกหนึ่งประตูต่อศูนย์ คู่นี้เคยเจอกันมาหนึ่งนัดนะครับเตะกันไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองนะครับที่บ้านของเรสตาปรากฏว่าเวเลสซาฟิลบุกชนะสองประตูต่อหนึ่ง ความพร้อมเกมนี้ทางฝั่งของเรสตาครับก็ไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดครับพวกเขาจะมาระบบ สาม ห้า สอง ซาตูก็ใช้อินาซิโออาราเช่ แนวรับครับไล่เลียงจากขวาไปซ้ายนะครับห้ารายครับใช้โจนาธานกอยเตีย คริสเตียนปาสอลันบาริโอนูเอโวนิโคลัสตอเรสแล้วก็นิโคลัสซานโซเต้ครับ แดนกลาง ปาโบมอนเจครับจะประสานงานกับมิลตันเซเลสแล้วก็เปโดรามิเรส กองหน้าอเซนเดอร์ดิอาสครับจะจับคู่รับข่ายกับอันโตนีอารอนโซ ทั้งฝั่งของเวเลสซาฟิลครับเกมนี้ก็มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บพอสมควรแล้วครับพวกเขาจะไม่มีเรคาโดเชนตุริออนอเรโคซานโคร มิเคลซานโตสแล้วก็ซานติโกกาเซเรสครับเดี้ยงทั้งหมดนะครับผมเวเลสซาฟิลจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง สาตูใช้โทมัสมาคิโอรีแนวรับเอมเอลมามาน่าครับจับคู่เซนแบ็กกับเอลิอาสโกเมสแบ็กสองข้างก็ใช้โจกินกาเซียกับอกุสตินโบซาร์ด ด้านกลางคริสเตียนออโดเนสครับจะยืนมิดคู่กับจาริลเอลิอาสแนวรุกก็มีฟรานเชสโกปิซินี คาดิโออากิโนเตียโกเฟรนันเดสครับทำเกมอยู่ข้างหลังไรยานโรเมโรที่เป็นหน้าเป้า คู่นี้เขาให้เปเรสพิลมาเหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับก็อันดับดีกว่านะครับแต่ผมมองว่าก็ไม่ง่ายสำหรับพวกเขาเหมือนกันครับ เรสตาผลงานช่วงหลังก็ถือว่าเหนียวแน่นนะครับแพ้ยากครับเกมในบ้านก็ถือเป็นจุดแข็งของพวกเขาครับทำผลงานได้ดีครับกับเกมในบ้านขณะที่เวเลสซาพิลครับช่วงหลังนี่ออกนอกบ้านนี่ก็ชนะใครยากเหมือนกันครับเกมนี้ไปเยือนผมมองว่าไม่ได้เหนือกว่าสักเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเชียร์ไปที่เรเอสตาดีกว่าครับพวกเขาจะไม่แพ้ในเกมนี้นะครับผมคู่ต่อมายังคงอยู่ที่ฟุตบอลอาร์เจนตินาพรีเมราดิวิชั่นครับคราวนี้ไปกันที่เกมระหว่างติเกรทีมอันดับสิบแปดของตารางเปิดบ้านรับการมาเยือนของเดเฟซ่าจัสติเชียทีมอันดับยี่สิบห้าของตาราง คู่นี้เตะกันตอนตีสี่สี่สิบห้าทีครับ ผลงานของทั้งสองทีมห้านัดสุดของติเกรครับพวกเขาชนะสองนัดเสมอสองนัดแล้วก็แพ้หนึ่งนัดเกมล่าสุดบุกพ่ายเวเลสซาฟิลศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ขณะที่เดเฟซ่าเจสซิเซียครับห้าหลังสุดพวกเขาชนะสามนัดเสมอหนึ่งนัดแล้วก็แพ้หนึ่งนัดเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะอาร์เจเนโอสจูเนียร์ไปสองประตูต่อหนึ่ง สถิติการเจอกันในพนาของคู่นี้เป็นทางด้านของเดเฟซ่าเจสซิเซียที่ทำได้ดีกว่านะครับเจอกันหัวล่าสุดเนี่ยเตะกันไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่บ้านของติเกรปรากฏว่าเดเฟซ่าก็บุกชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ ความพร้อมเกมนี้ทางฝั่งของติเกรครับพวกเขาก็ต้องปราศจากตัวเจ็บอย่างอันเจโรมาเคเซ่ฟอเรนมอนซอน อิจิลปรอตตี้มาตินออเตกาแล้วก็รามอนอาริอัสครับ ติเกรจะมาระบบ สี่ สี่ สอง ซาตูก็ใช้ฟิลิปเป้ซาโนบิโอ แนวรับมีจาเนลลี่ จับคู่เซแบ็กกับนาฮูเอลปาสครับแบ็กสองข้างก็ใช้มาตินกาไลกับนาฮูเอลบรานิกัส ขยับขึ้นมาตรงกลางครับซานติโกกอนซาเลสจะยืนมิดฟิลด์คู่กับอกุสตินคาร์โดโซริมเส้นสองข้างก็ใช้บรัสอาโมกับโทมัสกาเวนครับกองหน้ากอนซาโลมาเรโนครับจะจับคู่ราชขายกับฟากุนโดเฟเรราครับ ทางฝั่งของเดฟเฟนซ่านะครับเกมนี้พวกเขาก็ไม่มีตัวเจ็บเช่นกันครับทั้งกาสตอนตอนยี่แล้วก็นิโคลัสปาลาเวชิโนครับที่เหลือถือว่าพร้อมนะครับ เดฟเฟนซ่าจะไปเยือนด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ซาตูใช้เอริเก้โบเจนราครับแนวรับมีลูคัสเฟเรราจับคู่สแบ็กกับเอ็นเอลอากีเรรา แบ็กสองข้างใช้โทเบียสโรบิโอกับอเล็กซิสซอโต้ครับ ด้านกลางฟากุนโดกูเตเรสครับจะยืนมิดฟิลด์คู่กับเซซ่าเปเรสแนวรุกก็มีฮูเรียนโรเปส อารอนโมรินัสแล้วก็โรดิโก โบการินครับทำเกมอยู่ข้างหลังหน้าเป้าที่ใช้อาเบลโอโซริโอครับ คู่นี้เขาให้ติเกมาเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า ครับก็ได้เปรียบที่เล่นในบ้านนะครับอันดับดีกว่านะครับติเกช่วงหลังอาจจะแพ้ไปนะครับสามนัดหลังสุดนี่ไม่ชนะใครเลยนะครับแต่ว่าพวกเขามีเกมในบ้านที่แข็งแกร่งนะครับ ขณะที่เดฟเฟนซ่าครับผลงานช่วงหลังอาจจะดูดีนะแต่ว่าเกมนอกบ้านต้องบอกว่าค่อนข้างแย่เหมือนกันนะครับก่อนหน้านี้นี่คือแพ้ติดกันมาหลายนะครับมีแค่เกมล่าสุดที่ชนะมาได้เกมนี้ผมมองว่าไปเยือนด้วยสภาพทีมที่เป็นรองนะแบบนี้เชียร์ไปที่ติเกรดีกว่าครับเชื่อว่าพวกเขาจะเปิดบ้านเอาชนะไปได้นะครับผม คู่ต่อมายังคงเป็นฟุตบอลอาร์เจนตินาพรีเมราดิวิชั่นครับเป็นเกมระหว่างลานุสทีมอันดับสิบเก้าของตารางเฝ้ารังรับการมาเยือนของพลาเจนเซ่ทีมอันดับสิบสามของตารางคู่นี้เตะกันตอนตีสี่สี่สิบห้าทีครับ ผลงานของทั้งสองทีมห้าหลังสุดของลานุสพวกเขาชนะสองนัดเสมอหนึ่งนัดแล้วก็แพ้สองนัด เกมล่าสุดบุกชนะตาเลเลสสองประตูต่อหนึ่งขณะที่พลาเจนเซ่ครับห้าหลังสุดพวกเขาชนะสองนัดเสมอสามนัดไม่แพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเตโบรเลสตาศูนย์ประตูต่อศูนย์ สถิติการเจอกันของคู่นี้ถือว่าสูสีนะครับลานุสดีกว่าเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับเจอกันล่าสุดเนี่ยเตะกันไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่บ้านของลานุสปรากฏว่าลานุสชนะสามประตูต่อศูนย์ สภาพทีมเกมนี้ทางฝั่งของลานุสครับพวกเขาก็ต้องปราศจากตัวเจ็บอย่างไบรอันรูเชตติ เลนโดดิอาสเนรีโดมิงเกสนิโคลัสมอร์กาตินีรามิโรการาร่าแล้วก็ราอูลอยาซ่าครับ ลานุสจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ซาตูใช้นาฮูเอลโรซาดาแผงหลังคาร์ลอส อิสกุเรตอสครับจะจับคู่เซแบ็กกับเอซิเกมุนยอสแบ็กสองข้างก็เป็นฮวนกาเซเรสกับอูริโอโซราครับ แดนกลาง เบียโฟเร่ครับจะยืนมิดฟิลด์กับกอนซาโลเปเรสแนวรุกก็มีราโตโรอากอสตามาเซลินโยโมเรโนแล้วก็เอโดซาวิโอครับทำเกมอยู่ข้างหลังวอลเตอร์บูที่เป็นหน้าเป้า ทางฝั่งของปาเซนเต้ครับเกมนี้ก็มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ไล่ตั้งแต่ชิโรริอุสฟรังโกมิโนวาฟรังโกซาปิโอลาฮวนกอยโคเชียฮวนปิญญานี เลโอเนลปิโกแล้วก็ราอูโลซาโนครับ ปาเซนเต้จะไปเยือนด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ซาตูใช้ฮวนคอซานี แนวรับอิกนาซโอวัสเกสครับจับคู่สแบ็กกับกัสตอนซูโซแบ็กสองข้างก็ใช้บาติสตาสเคโรโตกับซาชามาราชิสแดนกลางคาร์ลอสปิลาราครับจะยืนมิดฟิลด์กับเฟร์นันโดคัวเรสแล้วก็แนวรุกมีกุยโดเมเนโรวิเซนเต้ตาบาดาแล้วก็ฟรังโกบาลดาซาร่าครับทำเกมอยู่ข้างหลังหน้าเป้าที่ใช้มาเตโอเปเลกริโนครับ คู่นี้เขาให้ลานุสมาเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า ครับก็ได้เปรียบที่เล่นในบ้านนะครับช่วงหลังถือว่าดีขึ้นครับลานุสชนะมาสองนัดติดกำลังมั่นใจครับแต่ว่าเกมนี้ผมมองว่าก็ไม่ง่ายเหมือนกันครับผลงานในบ้านของพวกเขาก็ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะไม่ค่อยแน่นอนนะครับขณะที่พาริเซ่ครับช่วงหลังถือว่าเหนียวแน่นะครับห้าหลังสุดอย่างที่บอกครับคือไม่แพ้ใครเลยครับเกมนอกบ้านก็ถือว่าแข็งแกร่งนะแพ้ยากครับเกมนี้เชียร์ไปที่พาเทนเซ่ดีกว่าครับเชื่อว่าพวกเขาจะไม่แพ้นะครับผมสำหรับคู่ที่สี่เราไปกันที่โรมาเนียซุปเปอร์ลีกเป็นเกมระหว่างกอเรียบูซัวทีมอันดับสิบสี่ของตารางเปิดบ้านรับการมาเยือนของปีโตรูโปรเอสตีทีมอันดับหกของตารางคู่นี้เตะกันตอนห้าทุ่มครับ ผลงานของทั้งสองทีม ห้าสุดของกอเรียบูซัวครับพวกเขาชนะสองนัดแล้วก็แพ้สามนัดเกมล่าสุดแพ้คาบ้านต่อเซฟอาร์ครูสไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งขณะที่เปโตรูโปรเอสซีครับห้าหลังสุดพวกเขาชนะสองนัดเสมอสองนัดแล้วก็แพ้หนึ่งนัดเกมล่าสุดบุกเสมอกับเซฟซี่ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง สถิติการเจอกันที่ผ่านมาของคู่นี้เป็นทางด้านของกอเรบูซัวที่ข่มเลยนะครับเจอกันมาหกนัดพวกเขาไม่แพ้เลยนะครับชนะสองแล้วก็เสมอสี่นะครับเจอกันในนัดแรกของฤดูกาลที่บ้านของเปโตรูครับปรากฏว่าเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ คู่นี้เขาให้ เปียตูโปรเรสตีครับมาแบบเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า ครับก็อันดับดีกว่านะครับแต่ผมมองว่าก็ไม่ง่ายสำหรับพวกเขาเหมือนกันครับกอเรบูซัวผลงานช่วงหลังอาจจะไม่ค่อยดีครับแพ้มาสองนัดติดนะครับแต่ว่าเกมในบ้านของพวกเขายังถือว่าไว้ใจได้ครับผิดกับเปโตรูที่ผลงานนอกบ้านยังไม่ค่อยดีนะเกมนี้จะให้บุกชนะเลยเนี่ยผมมองว่าอาจจะลำบากซะหน่อยครับแบบนี้เชียร์ไปที่กอเรบูซัวดีกว่าครับเชื่อว่าพวกเขาจะไม่แพ้นะครับผมคู่ที่ห้ายังคงเป็นฟุตบอลโรมาเนียซุปเปอร์ลีกครับ เกมระหว่างโอเตลูกาลาติทีมอันดับเก้าของตารางเปิดบ้านรับการมาเยือนของ ซี เอ็ม อาร์ Cluj ทีมอันดับสี่ของตารางคู่นี้เตะกันตอนตีสองครับ ผลงานของทั้งสองทีมห้าสุดของโอตลูกาลติไม่ค่อยดีเอาเลยครับพวกเขาไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอหนึ่งนัดแล้วก็แพ้สี่นัด เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับโบโตซานี่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ขณะที่ซีอาร์คูสครับห้าหลังสุดพวกเขาชนะหนึ่งนัดเสมอสี่นัดไม่แพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดบุกเสมอกับดินาโมบูคาเรสติหนึ่งประตูต่อหนึ่ง สถิติการเจอกันที่ผ่านมาของคู่นี้เป็นทางด้านของซีอาร์คูสนี่ข่มเลยนะครับผมเจอกันหนล่าสุดเนี่ยเตะกันไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่บ้านของเอตลูปรากฏว่าเสมอกันไปสองประตูต่อสอง คู่นี้เขาให้ซีอาร์คูสมาเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า ครับก็อันดับดีกว่านะครับแม้ว่าจะเป็นฝ่ายไปเยือนก็ตามครับซึ่งผมก็ยังมองไปที่ซีอาร์คูสครับ โอตูรูกาลติผลงานช่วงหลังนี้ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเอาซะเลยครับก่อนหน้านี้ก็แพ้กันมารัวๆแล้วนะครับเกมนี้ได้เล่นในบ้านแต่ว่าไม่ได้เหนือกว่าสักเท่าไหร่ครับซีอาร์คูสผมมองว่ายังดูดีกว่านะเก๋าเกมกว่าด้วยครับคุณภาพนักเตะดีกว่าพอสมควรครับเกมนี้เชื่อได้ว่าพวกเขาจะบุกชนะได้ครับดังนั้นเชียร์ไปที่ซีอาร์ครูสครับผม ส่วนคู่ที่หกเราไปกันที่ฟุตบอลลีกาสองสเปนครับมีหนึ่งคู่ด้วยกันเป็นเกมระหว่างเดปอร์ติโบลากอรุญญาทีมอันดับสิบแปดของตารางเฝ้ารังรับการมาเยือนของเออิบาทีมอันดับสิบสามของตารางคู่นี้เตะกันตอนตีสองครึ่งครับ ผลงานของทั้งสองทีมห้าสุดของลาคอรุญญาครับพวกเขาชนะหนึ่งนัดเสมอสองนัดแล้วก็แพ้สองนัดเกมล่าสุดบุกถล่มคาราตาเตนยาไปห้าประตูต่อหนึ่งขณะที่เออิบาครับห้าสุดพวกเขาชนะหนึ่งนัดแล้วก็แพ้สี่นัดนะครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านต่อเอลเช่ศูนย์ประตูต่อสอง สถิติการเจอกันที่ผ่านมาของคู่นี้เป็นลาคอรุญญาที่เหนือกว่านะครับเจอกันหนล่าสุดเนี่ยต้องย้อนไปเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด นู่นเลยนะครับเจอกันในลาลิก้านะครับผม เล่นที่บ้านของอีบาเสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์เล่นบ้านของลาโครุญญาก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เกมนี้เขาให้ ลาโครุญญามาเหนือกว่า ศูนย์จุดห้า ครับก็ได้เปรียบที่เล่นในบ้านนะครับเกมนี้สูสีนะครับ ผลงานช่วงหลังไม่ดีด้วยกันคู่ครับแต่ว่าลาโครุญญาเกมล่าสุดชนะมาผมมองว่าน่าจะเรียกความมั่นใจมาพอสมควรนะครับเกมนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านด้วยนะครับขณะที่เอบาครับช่วงหลังไม่ดีเอาเลยครับแพ้รัวกันมาสามนัดติดนะครับเกมนอกบ้านก็ไม่ค่อยดีด้วยครับมีจุดอ่อนกับเกมนอกบ้านครับสำหรับเอบานะครับเกมนี้ผมมองว่าไปเยือนเป็นรองนะเชียร์ไปที่ลาโครุญญาดีกว่าครับเชื่อว่าพวกเขาจะเปิดบ้านเอาชนะไปได้นะครับผมสำหรับคู่สุดท้ายเราไปดูฟุตบอลเดนมาร์กดิวิชั่นหนึ่งกันบ้างนะครับเป็นเกมระหว่างโฮโบรทีมอันดับแปดของตารางเปิดบ้านรับการมาเยือนของฮิลเดลอตทีมอันดับเจ็ดของตารางคู่นี้เตะกันตอนตีหนึ่งครับ ไปดูผลงานของทั้งสองทีมก่อน ห้างสุดของโฮโบรครับไม่ค่อยดีนะครับเพราะเขาชนะหนึ่งนัดแล้วก็แพ้สี่นัดนะครับเกมล่าสุดบุกพ่ายเอสเบิร์กไปสองประตูต่อสามส่วนฮิลลอตครับห้านัดสุดพวกเขาชนะสองนัดเสมอสองนัดแล้วก็แพ้หนึ่งนัดเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะฮวีโดเวไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ สถิติการเจอกันมาของคู่นี้เป็นทางด้านของโฮโบรนี่ข่มเลยนะครับเจอกันมาเจ็ดนัดไม่แพ้เลยนะครับชนะสองแล้วก็เสมอห้านะครับเจอกันผลล่าสุดเนี่ยเพิ่งเตะกันไปเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาครับที่บ้านของฮิโรรอสครับปรากฏว่าเสมอกันไปสองประตูต่อสอง คู่นี้เขาเปิดมาให้เสมอกันครับก็มองว่าสูสีนะครับอันดับก็ไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่ครับแต่ชั่วโมงนี้ก็ต้องบอกว่าฮิรอสผลงานดีกว่าครับโฮโบช่วงหลังนี้ออกทะเลไปเยอะเหมือนกันครับแพ้มาสามนัดติดแล้วนะครับขณะที่ฮิรอสครับชนะมาสองนัดติดกำลังมั่นใจเลยทีเดียวครับเกมนี้ไปเยือนก็ตามแต่ผมมองว่าพวกเขาจะไม่แพ้นะดังนั้นเชียร์ไปที่ฮิรอสดีกว่าครับพวกเขาจะไม่แพ้แล้วก็ลุ้นชนะได้ด้วยนะครับผม สรุปทีเด็ดเจ็ดคู่ในวันนี้ที่เรานำมาเสนอกันนะครับก็ชี้ไปที่เดโปรอิเรสตาพราเตนเซ่ติเกรกอเดบูซัว ซิฟอาครูสเดโปรลาคอนยาแล้วก็ฮิริรอสครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับทีเด็ดเจ็ดคู่แล้วก็อย่าลืมแอดไลน์มาพูดคุยกันได้ครับที่ แอท เอฟ เอ็ม สามสิบสาม นะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ